ทุ่นระเบิด มหันตภัยที่คุกคามชีวิตคนจำนวนมากบนโลกใบนี้ ในกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ประเทศทั่วโลก มีมากกว่า แปดสิบ ประเทศที่ประชาชนต้องเผชิญกับภัยนี้ หนึ่งในนั้นคือกัมพูชา ประมาณกันว่าหนึ่งใน สองร้อยสามสิบ คนของประชากรที่นั่นเป็นคนพิการ เนื่องจากระเบิดที่ถูกวางไว้ในช่วงสงคราม แม้สงครามจะยุติไปแล้วมากกว่า สามสิบ ปี แต่ทุ่นระเบิดและสรรพวุธนานาชนิดยังคงตกค้างอยู่ตามพื้นที่ต่างๆเกือบครึ่งหนึ่งของประเทศ พวกมันมีอายุยาวนานเป็นร้อยๆปี นอนอยู่ใต้พื้นดินอย่างเงียบสงบ รอเวลาที่สัตว์หรือคนจะผ่านมาเหยียบ และสำแดงอานุภาพของมัน ทุ่นระเบิดเป็นล้านๆลูกเหล่านี้ กว่าจะเก็บกู้ได้ทั้งหมด อาจต้องใช้เวลานานถึง สามร้อย ปีบ้านสองชั้นหลังเล็กๆที่เมืองเสียมเรียบหลังนี้ เป็นที่พักอาศัยของบรรดาฮีโร่ที่ช่วยเก็บกู้ทุ่นระเบิด ที่นี่มีสมาชิกทีมกู้ระเบิดตัวเล็กๆทั้งหมด สิบสาม ชีวิตด้วยกัน พวกมันได้รับการดูแลเหมือนสัตว์เลี้ยง มีกรงส่วนตัว มีที่นอนเป็นโอ่งดินเผาที่ดูเย็นสบาย มีของเล่นเป็นแท่งไม้สำหรับแทะตามสัญชาตญาณดั้งเดิม
But everyone has name, right?
Yeah, yeah, sure. They have uh, their names, they have chip number, they have uh, birth date, sex, and uh, mother and father.
So this is Frederick.
This is Frederick. So you, that means that with this chip number, it's only for Frederick. If there is another Frederick, then we have another chip number.
อาโปโป องค์กรเอกชนไม่แสวงหากำไรจากเบลเยียม เป็นผู้ดำเนินงานในโครงการนี้ โครงการหนูกู้ระเบิดเริ่มต้นที่แอฟริกา เริ่มจากการเอาลูกหนูพันธุ์แกมเบียอายุ สี่ สัปดาห์ออกมาจากป่าในประเทศแทนซาเนีย ฝึกให้มันคุ้นเคยกับคน และฝึกดมกลิ่นเพื่อค้นหาสาร ที เอ็น ที ในทุ่นระเบิดสังหารบุคคลที่มีอยู่มากมายในอังโกลาและโมซัมบิก หนูยักษ์พวกนี้มีอายุขัยประมาณ แปด ปีเมื่อโตเต็มที่จะมีขนาดยาว สาม ฟุต พวกมันสงบและเป็นมิตร
Their eyesighting is not really good. So most of the time, even in the wild, they are living, finding food because of their uh, high capacity of sniffing.
Because they're almost blind.
Yeah, yeah, yeah. So their, their, their capacity of sniffing is very good. And that's why for us it was easier just Tuning from, I mean, using the advantage of uh, high capacity of, of sniffing, just tuning to put our target that we want. So when they sniff T N T, we give food. So
ด้วยถูกพาออกจากป่าตั้งแต่ยังไม่รู้เดียงสา ชีวิตของพวกมันจึงมีแค่ครูฝึก การดมหาระเบิดและอาหาร
As I said, that they're coming from the wild. So we, we want them to be friendly, yeah, so that our work can be easier.
Uh-huh. Right.
Otherwise, if they're aggressive, as they are normally in the wild, then it's not easy to work with them. As you know that we have to clean the cages, we have to take them out for uh, a walk, short walk sometimes, like exercising them.
Uh-huh.
We have to train them in the minefield. So if they are afraid of um, environments, then it's not easy. And I'm sure that even the performance will go down.
จุดเด่นที่ทำให้มันกลายเป็นผู้กู้ระเบิดแทนที่จะเป็นสุนัขแม้จะไม่เชื่องเท่าสุนัข นั่นคือตัวเล็กกว่า น้ำหนักน้อยกว่า เลี้ยงง่ายและกินง่ายกว่าสุนัข
So you mean if I if you take her out now
Yeah.
and place here,
Yeah.
if there's a normal rat that would run around like crazy,
Sure. Sure.
but not.
No, this one they will not.
Can you try again?
Yeah.
Hello, Beatrice. I'm sorry I have to wake you up. You have to come and say hi to Thai people. Oh gosh, really? So they will stay close to you.
Yeah.
When they call the name,
Sorry? Yeah, yeah. Uh, they, they, she also has, has
Beatrice?
yeah, yeah.
Did she recognize her name?
No, no,
Oh, okay.
they don't know. And even when, when you call them, they will not uh, respond to their names. No. So we're just giving names just to control the performance and uh,
Ah, okay.
other things. Yeah.
พวกมันทำงานได้เร็วกว่าคนถึง ห้าถึงหก เท่าตัว ในพื้นที่ หนึ่งร้อย ตารางเมตร หนูใช้เวลาค้นหาระเบิดไม่ถึง ยี่สิบ นาที ในขณะที่คนต้องใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ วัน
For one rat to be trained full competent to be uh, nine months to one year
Nine months to one year.
should be taken. Yeah. If a rat is very, very clever, then nine months can be full competent.
ชนวนระเบิดสังหารบุคคลจะทำงานเมื่อมีน้ำหนักกดทับตั้งแต่ ห้า กิโลกรัมขึ้นไป แต่หนูเหล่านี้น้ำหนักไม่เกิน หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม เพราะพวกมันเบาเกินไประเบิดจึงไม่สามารถทำอันตรายพวกมันได้
เบามากเลย แล้วก็นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมหนูถึงสามารถที่จะเหยียบกับระเบิดได้โดยที่ไม่ระเบิด It's very light.
Yeah.
And they should be, because uh, if they are too heavy, then their performance also sometimes may decrease because they are working in order to get food.
Ah. Mm.
So if they are full before they go to the work,
So you have to control their weight too.
yeah, exactly. If they didn't grow up together, then if you mix it up, they fight.
Oh, really?
They fight.
So you cannot mix them up.
No, it's not easy.
Oh,
If you mix up, they fight.
I see. So they only associate with human being.
Yeah.
ก่อนหน้านี้เคยมีการตั้งข้อสงสัยถึงประสิทธิภาพในการทำงานของพวกมันว่าไม่แม่นยำเท่ากับเครื่องตรวจจับระเบิดและคน แต่เมื่อหนึ่งปีที่ผ่านมาความโดดเด่นในการดมหากลิ่น ที เอ็น ที ของมันก็เป็นที่ยอมรับในที่สุด เมื่อมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ในแอฟริกา อาโปโปขยายขอบเขตการทำงานออกนอกแอฟริกาเป็นครั้งแรก มาสู่กัมพูชาเมื่อเดือนเมษายนปี สองพันสิบห้า ประเทศที่มีทุ่นระเบิดสังหารบุคคลมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ในท้องที่ชนบทตามแนวชายแดน ทุกตารางเมตรเต็มไปด้วยอันตราย โดยเฉพาะชายแดนทางด้านตะวันตกเฉียงเหนือของกัมพูชา ที่ติดกับจังหวัดสุรินทร์ของประเทศไทย เป็นบริเวณที่มีทุ่งสังหารระเบิดบุคคลหนาแน่นที่สุดในประเทศ เนื่องจากเป็นฐานที่มั่นสุดท้ายของเขมรแดง หลังสงคราม ชาวบ้านทั่วไปจำเป็นต้องแผ้วถางป่า และพื้นที่รกร้าง เพื่อเปลี่ยนแนวรบให้กลายเป็นพื้นที่เพาะปลูก นั่นทำให้มีคนเสียชีวิตเพราะทุ่นระเบิดไปแล้วประมาณ สองหมื่น คน และบาดเจ็บอีกประมาณ สี่หมื่นสี่พัน คน นั่นหมายความว่าโดยเฉลี่ยทุกๆ สองจุดห้า วัน จะเกิดอุบัติเหตุเหยียบกับระเบิดเกิดขึ้นในกัมพูชา ดังนั้นเมื่อไม่แน่ใจว่าบริเวณที่ทำการหว่านไถมีทุ่นระเบิดมากน้อยแค่ไหน ชาวบ้านจะแจ้งให้หน่วยเก็บกู้ระเบิดเข้าเคลียร์พื้นที่ก่อนเพื่อความปลอดภัย เราตามทีมเก็บกู้ระเบิดออกมาดูการทำงานของสมาชิกตัวเล็กๆในทีม ที่วันนี้มาด้วยกัน สิบเอ็ด ตัว ทีมงานคนหนึ่งบอกกับเราว่าถ้าต้องทำงานในที่อากาศร้อนและแดดจัดต่อเนื่อง พวกหนูจำเป็นต้องได้ทาครีมกันแดดก่อนออกทำงานด้วย แต่ก่อนที่จะลงพื้นที่จริง เราต้องเข้ารับฟังข้อมูลพื้นฐานและข้อปฏิบัติตัวเพื่อความปลอดภัย ที่ต้องถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด เพราะนั่นหมายถึงความปลอดภัยของทุกชีวิตที่อยู่ด้วยกัน
ចាំ
The boxes that no highlight is mean unclear area.
អញ្ចឹងអាផ្ទៃខាងក្នុងនោះគឺជាចំណុចដែលមិនទាន់ធ្វើការបោសសម្អាត
The area here is no highlight, it's mean unclear.
แท่งไม้ปลายหลากสีเหล่านี้ ทีมงานใช้เป็นสัญลักษณ์บอกระดับความปลอดภัยในพื้นที่ ตัวอย่างเช่น พื้นที่ไหนที่ทำการสำรวจและเก็บกู้ทุ่นระเบิดไปเรียบร้อยแล้ว จะถูกปักด้วยไม้ปลายสีขาวแสดงถึงความปลอดภัย ถ้ายังมีไม้ปลายสีแดง มีสัญลักษณ์หัวกะโหลกพร้อมเครื่องหมายกระดูกไขว้ปักอยู่ นั่นคือพื้นที่อันตรายห้ามเข้าโดยเด็ดขาด ทีมงานซักซ้อมทำความเข้าใจ และให้เราสวมชุดกันระเบิดพร้อมหมวกและหน้ากากให้เรียบร้อย
นี่เป็นกฎอย่างหนึ่งนะคะที่เราจะต้องใส่อุปกรณ์ที่จะป้องกันสะเก็ดระเบิดเวลาเข้าไปดูพวกหนูทำงาน เป็น safety measure ของที่นี่ค่ะ
นี่เป็นชุดสำหรับการทุ่นระเบิดแบบสังหารบุคคล ซึ่งเน้นการปกปิดบริเวณท้องและหน้าอกมากที่สุด ถ้าเจอระเบิดจริง เราอาจจะรอดตายได้ เพราะอวัยวะสำคัญช่วงลำตัวถูกป้องกันไว้ แต่ขาขาดแน่นอน การทำงานเก็บกู้ทุ่นระเบิดของที่นี่จะเริ่มจากการใช้เครื่องมือหนักและปลอดภัยอย่างรถแบ็คโฮสำหรับรื้อต้นไม้สิ่งกีดขวางออกก่อน หลังจากเหลือเพียงพื้นที่โล่งๆแล้ว ทีมเก็บกู้ระเบิดที่เป็นมนุษย์จะทำการขึงเชือกสีแดงเป็นตารางสี่เหลี่ยม เพื่อให้ง่ายต่อการตรวจตรา จากนั้นจับคู่คนสองคนต่อหนูหนึ่งตัว คนยืนจับเชือกอยู่ที่ปลายทั้งสองฝั่ง หลังจากนั้นจะปล่อยหนูออกเดินไปตามเชือกจนสุดปลายเชือกอีกข้าง เมื่อหนูเดินมาถึงเชือก เจ้าหน้าที่ก็จะขยับไปข้างๆประมาณ ห้าสิบเซนติเมตร แล้วปล่อยให้หนูเดินย้อนกลับไปอีกฝั่ง เจ้าหน้าที่ที่อยู่อีกฝั่งก็จะขยับไปข้างๆในระยะทาง ห้าสิบเซนติเมตรเช่นกัน ทำเช่นนี้เรื่อยๆ จนครบพื้นที่ที่ล้อมกรอบไว้ เพื่อความแม่นยำในการตรวจหาอย่างละเอียดในทุกตารางนิ้วของพื้นที่ เมื่อหนูพวกนี้ได้กลิ่น ที เอ็น ที จากระเบิด พวกมันก็จะหยุดและคุ้ยดินเพื่อส่งสัญญาณบอกทีม เจ้าหน้าที่ก็จะนำแผ่นสัญลักษณ์สีขาวมาวางเพื่อระบุตำแหน่ง หลังจากนั้นจึงจะเป็นหน้าที่ของคนในทีมที่จะเข้าไปเก็บกู้ทุ่นระเบิดนั้นต่อไป
Okay, you train them if they find T N T, they get food. If Isaac would have got landmine now, right now, he get food right away
No,
after.
uh, we because uh, if the Isaac start to scratch now, we don't know it's mine or not.
Oh, okay.
And then if we get reward in the real minefield, it means we make the wrong thing. Because we,
Mm-hmm.
uh, if the, the red, the, the Isaac start to scratch here, and we don't know it's the mine or anything else.
Mm.
Otherwise, we don't reward it.
Mm-hmm.
We don't give the food.
แม้ว่าการมาครั้งนี้เราจะไม่มีโอกาสได้เห็นด้วยตาตัวเองว่าหนูเจอระเบิด แต่ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับทุกคน เพราะนั่นแสดงว่าไม่มีใครต้องสังเวยชีวิตหรืออวัยวะ คนในทีมเก็บกู้ระเบิดบอกเราว่าก่อนที่เราจะมาเพียงวันเดียว หนูพวกนี้หาระเบิดเจอสามลูก ทั้งหมดเป็นระเบิดที่ผลิตในประเทศจีน จากสถิติในปี สองพันสิบห้า เจ้าหนูเหล่านี้ได้เคลียร์พื้นที่คืนให้กับชาวกัมพูชาไปแล้ว เจ็ดล้านสามแสนสองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ตารางเมตร ระเบิดและสัมภาวุธที่ยังไม่ระเบิดถูกดมพบและเก็บกู้ไปแล้วกว่า หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยสามสิบเก้า ชิ้น กว่าจะได้มาเป็นทีมเก็บกู้ระเบิด หนูพวกนี้ต้องผ่านการฝึกหนัก ค่าใช้จ่ายในการฝึกหนูเฉลี่ยตัวละประมาณ เจ็ดพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว สองแสนสามหมื่นสี่พัน บาทซึ่งนับว่าน้อยกว่าการฝึกใช้คน
And this rat, what we are seeing here, already passed the test.
Yeah, they passed their test, uh, in Tanzania. And once they get to the country where they, they, are, they are going, again, they have to be tested with, a, with, a, with a mine authorities from that, uh, country. We took them to Mozambique. Apart from the test that they did in Tanzania, they were tested again in Mozambique. If they fail, then they cannot go to the operation.
Oh my God, it's a lot of work for them.
A lot of it, a lot of it. So it's test, test, test everywhere, test, test.
หนูเหล่านี้ออกทำงานดมและคุ้ยหาทุ่นระเบิดเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ มีวันอาทิตย์เป็นวันหยุดพักผ่อน พวกมันมีอายุการทำงานประมาณเจ็ดปี หรืออาจจะก่อนหน้านั้นถ้ายังมีท่าทีไม่อยากทำงาน ก่อนจะถูกปลดระวางและใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างสงบกับครูฝึกและกล้วยอร่อยๆ
What, what you doing with them when they retire?
Uh, we just keep them like this until they die.
Because they, they are your pet, they're working for you, they are hero.
Yeah, yeah, yes, yes. So it's not fair to take and throw it away.
สำหรับทีมเก็บกู้ระเบิดแล้ว พวกมันเป็นมากกว่าหนู พวกมันเป็นเสมือนครอบครัว และที่สำคัญพวกมันเป็นฮีโร่ผู้ช่วยชีวิต ใช่ว่าทีมเก็บกู้ระเบิดจะฝากชีวิตและความหวังไว้ที่หนูยักษ์พวกนี้เท่านั้นหนึ่งในผู้เก็บกู้ระเบิดที่น่าจดจำของกัมพูชาคืออาคิราอดีตทหารเขมรแดงที่ถูกฝึกให้เป็นมือวางระเบิดสังหารจนเชี่ยวชาญ ทุ่นระเบิดนับพันนับหมื่นลูก ถูกอาคิราฝังในช่วงสงคราม เพื่อสกัดกั้นฝ่ายตรงข้ามและป้องกันตัวเอง เวลาผ่านพ้นไป ผลกระทบอันเลวร้ายน่าสยดสยองของทุ่นระเบิดที่ยังคงคุกคามชีวิตผู้คนไม่เลือกหน้า ทำให้เขากลับกลายมาเป็นผู้เก็บกู้ระเบิดเสียเอง
He was stolen from his family when he was five. He became a child soldier when he was ten years old. He fought with the Khmer Rouge, or with the Cambodian army, until the United Nations came here in the early nineteen nineties. And then he went to work for the United Nations clearing landmines. And he worked for a couple of French groups. He realized doing that, that he was very, very good at this. Um, so he decided he wanted to go back to the villages where he had fought as a child and dig up some of the landmines that he'd put in the ground.
Why did he do that? To pay off what he has done?
Exactly. He was trying to, he was trying to make those places safe that he had made unsafe. And he wanted to make up for the bad he had done in his life.
มือคู่ที่เก็บกู้ทุ่นระเบิดขึ้นมานี้เป็นมือคู่เดียวกับที่เคยฝังทุ่นระเบิดเพื่อสังหารผู้คนไม่มีใครรู้ตำแหน่งของมัจจุราชเงียบเหล่านี้ได้ดีไปกว่าผู้ที่เคยฝังมันด้วยมือของตัวเอง
He says he wants to make his country safe for his people. When I first met him, I said, how are you gonna do that? He said, I'm gonna clear landmines. I said, how long? And he looked at me like I was stupid. And he said, until my country is safe for my people.
นอกจากทุ่นระเบิดแล้วอาวุธยุทโธปกรณ์สงครามอีกหลากหลายชนิดที่ยังตกค้างก็ถูกอาคิราเก็บกู้มาด้วย มันมากพอที่เขาจะรวบรวมมาจัดตั้งเป็นแสดงพิพิธภัณฑ์ขนาดย่อมไว้ที่เมืองเสียมเรียบเพื่อเตือนให้คนรุ่นหลังได้ตระหนักถึงความโหดร้ายทารุณอันเกิดจากสงคราม
We were bombing Cambodia during my, when I graduated from high school fifty years ago. And those bombs and that, that fighting that it created are still blowing people up here. So we need to go back and clean up the mess we left behind. At the end of World War Two, we cleared ninety-five million landmines in Europe in about six or seven years. We've been working twenty-five years in Cambodia to clear three or four million landmines. And there may not even be that many. But we can't get the money to put the people on the ground to clear it because they're not blowing people up in, in Europe or North America or Australia.
จากกัมพูชาเราส่งทีมงานข้ามมาอีกซีกโลกกลับมายังดินแดนแอฟริกาบ้านเกิดของหนูเหล่านี้ โมซัมบิกประเทศที่ตั้งอยู่บนชายฝั่งด้านตะวันออกเฉียงใต้ของแอฟริกาสงครามกลางเมืองที่รุนแรงระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ส่งผลให้ทุ่นระเบิดจำนวนมากถูกฝังอยู่ทั่วทุกพื้นที่ เมื่อสงครามกลางเมืองอันยืดเยื้อยาวนานถึง สิบห้า ปียุติลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ในปีต่อมาด้วยความช่วยเหลือจากองค์กรเอกชนของยุโรปรัฐบาลโมซัมบิกจึงได้เริ่มทำการเก็บกู้วัตถุระเบิดโดยรถหุ้มเกราะรถถังเครื่องตรวจจับระเบิดและที่ขาดไม่ได้คือหนู ยี่สิบสาม ปีต่อมาหรือเมื่อปีที่แล้วนี่เอง ระเบิดลูกสุดท้ายในโมซัมบิกถูกเก็บกู้ไปเรียบร้อย รัฐบาลโมซัมบิกได้ประกาศว่าโมซัมบิกเป็นประเทศที่ปราศจากระเบิด แต่ภารกิจของหนูเหล่านี้ยังไม่จบสิ้นไปด้วย ทักษะการดมกลิ่นที่เป็นเลิศของมันถูกขยายขอบเขตไปยังการดมกลิ่นเพื่อตรวจหาเชื้อวัณโรค สถานการณ์การแพร่ระบาดของวัณโรคในโมซัมบิกนั้นรุนแรงถึงขั้นที่รัฐบาลประกาศให้เป็นสถานการณ์ฉุกเฉินระดับชาติ เฉพาะปีที่แล้วมีผู้ป่วยถึง หกหมื่น คน เพิ่มจากปี สองพันสิบสาม ถึงร้อยละสิบ และมีอัตราการเสียชีวิตจากโรคนี้เป็นอันดับต้นๆของโลก ทุกๆวันเจ้าหน้าที่จากศูนย์วิจัยของอโปโปพร้อมกล่องเก็บตัวอย่างจะใช้รถมอเตอร์ไซค์ตระเวนไปตามคลินิกทั่วกรุงมาปูโตเพื่อเก็บตัวอย่างเสมหะของผู้ป่วยที่มารับการตรวจรักษาที่คลินิก โดยทั่วไปเมื่อผู้ป่วยไปพบหมอที่คลินิกและหมอวินิจฉัยว่ามีอาการของวัณโรคก็จะให้เจ้าหน้าที่ผู้ชำนาญการตรวจหาเชื้อจากเสมหะด้วยการส่องกล้องจุลทรรศน์ แต่ครึ่งหนึ่งของการตรวจหามักจะไม่พบเชื้อผู้ป่วยมักจะกลับบ้านโดยได้รับการวินิจฉัยว่าไม่ติดเชื้อซึ่งนั่นยิ่งทำให้เชื้อแพร่กระจายไปยังผู้อื่นต่อไป เจ้าหน้าที่ของอาโปโปจะนำตัวอย่างเสมหะจากคลินิกกลับมาตรวจอีกครั้งที่ห้องทดลอง ตัวอย่างเสมหะจะถูกนำไปผ่านความร้อนก่อนเพื่อสุขอนามัยของเจ้าหน้าที่และหนูที่ต้องสัมผัส จากนั้นเจ้าหน้าที่จะวางเรียงตัวอย่างเสมหะบนรางก่อนจะนำไปใส่ตู้กระจก และให้หนูเริ่มดม เสมหะชิ้นไหนที่มีเชื้อวัณโรคหนูจะใช้เวลาดมอยู่นาน เจ้าหน้าที่ที่คอยสังเกตการและบันทึกข้อมูลจะกดปุ่มเสียงเป็นสัญญาณให้หนูวิ่งมาที่ข้างตู้เพื่อรับกล้วยบดผสมอะโวคาโดจากหลอดฉีดเป็นรางวัล เจ้าหน้าที่จะให้อาหารในหลอดฉีดที่แยกเฉพาะสำหรับหนูแต่ละตัวเป็นตัววัดระดับประสิทธิภาพในการทำงานของพวกหนู ถ้าวันไหนมีอาหารเหลือมากแสดงว่าประสิทธิภาพในการทำงานค่อนข้างต่ำ เสมหะหนึ่งตัวอย่างจะถูกดมโดยหนูสิบตัว ถ้ามีหนูสองตัวขึ้นไปแสดงท่าทีว่าพบเชื้อเจ้าหน้าที่จะมีการแจ้งไปยังคลินิกว่าผลตรวจของคนไข้พบเชื้อวัณโรค ในวันหนึ่งหนึ่งหนูเหล่านี้จะดมตัวอย่างเสมหะมากถึงร้อยตัวอย่าง
After the initial training, the rat is training all the time, because if we don't train the rat, the rat will forget about the, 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 the smell and the, and the conditioning and everything. So every day we should be, uh, be giving them more uh, training and uh, more rewards on, on specific samples to keep them going on. Uh, so the rats, if we stop uh, uh, giving them reward, uh, they last three, four days in forgetting everything.
การทำงานร่วมกันระหว่างห้องทดลองและคลินิกในลักษณะนี้ทำให้ผลการตรวจคัดกรองหาเชื้อมีความรวดเร็วและแม่นยำขึ้นมากกว่าเดิม ในทางเทคนิค การตรวจตัวอย่างเป็นร้อยจะต้องใช้เวลาไม่น้อยกว่าสองวัน ในขณะที่พวกหนูใช้เวลาไม่เกินครึ่งชั่วโมง ในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา หนูในห้องทดลองตรวจพบเชื้อวัณโรคในตัวอย่างเสมหะมากกว่าหมื่นตัวอย่างที่คลินิกตรวจไม่พบ
Okay, a rat uh, indicates approximately between thirty and forty percent of the samples that we present them. And uh, approximately twenty-five to thirty percent of these samples are positive, are proven positive. Uh, this does not mean uh, that uh, the other are negative. So uh, the only thing we are doing is to uh, uh, verify that the bacteria is in the samples.
ส่วนค่าใช้จ่ายในการฝึกหนูนั้นตกตัวละประมาณ แปดพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว สองแสนหกหมื่น บาท ในขณะที่ชุดตรวจมีราคาชุดละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น บาท สำหรับเจ้าหน้าที่ของที่นี่แล้ว หนูเหล่านี้คือผู้ช่วยชั้นดี และเป็นความหวังใหม่ของผู้ป่วยวัณโรคมากมายในประเทศนี้ สำหรับเราที่ได้มีโอกาสได้มาเห็นเรื่องราวของพวกมันแล้วนับเป็นแนวคิดที่น่าทึ่งและน่าชื่นชม ในการนำสัตว์เล็กๆ ที่ดูไร้ประโยชน์และน่ารังเกียจในสายตาของคนทั่วไป มาทำงานที่ก่อให้เกิดประโยชน์กับมนุษย์ และสำหรับคนที่รอดชีวิต จากทั้งกับระเบิดและโรควัณโรคในช่วงหลายปีที่ผ่านมา พวกมันคือฮีโร่ พวกมันคือหนูที่เป็นได้มากกว่าหนู